ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมต้องคิดถึงเธอ ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมต้องยิ้มขึ้นมา ก็งงๆไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย คิดถึงเธอ ก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลย ห้ามไม่อยู่ ก็ปล่อยไปแบบนี้เลย ในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆ เธอทำให้ฉัน
มีพัสดุมาส่งครับ
ค่ะ
ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนซันกะเองนะคะ วันนี้นะคะซันกะแต่งเป็น mizuri จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรแต่ว่าแต่งชุดเป็นเวอร์ชั่นแฟชั่นยุค 90 นะคะ ซึ่งจากที่ซันกะได้ไปหา search ดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แฟชั่นยุค 90 เขาจะเน้นใส่พวกผ้าสีสันแล้วก็ใส่เป็นผ้ายีน พวกกางเกงยีน กระโปรงยีนอะไรแบบนี้ วันนี้ซันกะก็เลยแต่งเป็นเสื้อลายสีแล้วก็เป็นกระโปรงยีนเนาะก็คิดว่าน่าจะเข้าแหละถ้าไม่เข้าก็
Okay.
ช่างมันเถอะเราอย่าไปโฟกัสที่เสื้อผ้าเลยมาโฟกัสที่พัสดุที่ส่งมาดีกว่า ซึ่งพัสดุอันนี้ก็
Okay.
ไม่รู้นะว่าใครส่งมาแต่เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่มขนมยุค 90 จากจุดจุดจุดก็คือใครก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะของฟรีก็เอาเป็นว่า เรามาลองแกะดูกันดีกว่าค่ะ ขอกรรไกรหน่อย ในกล่องขนมยุค 90 กล่องแรกของเรานะคะก็จะมี อันนี้ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บตัวทุกคน มันคือขนมตุ๊บตับมา หมูแปลกมาก แต่ก็อร่อยรสชาติมาขนมตุ๊บตับปกติทั่วไปแหละ อันต่อไป อันนี้ ก็ดูดิ มันเริ่มละลายแล้วอะไม่เหลือรูปเขาเดิมเลยไม่รู้ว่าเดิมทีมันเป็นรูปอะไรนะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นรูปที่ตามถุงแล้ว ยังมีมุมสี่เหลี่ยมของถุง อร่อยอร่อย เหมือนเยลลี่โค้กเลยทุกคน มีหลายรสด้วย อันเมื่อกี้จะเป็นสีแบบโค้กๆอันนี้จะเป็น สีเขียว เห็นไหมเนี่ยเป็นสีเขียว ส่วนนี้ก็จะเป็นสีแบบออกเหลืองๆเหลืองๆส้มๆ เดี๋ยวเราเก็บไว้ ค่อยกิน เพราะว่ารู้รสชาติอยู่ว่ามันน่าจะเป็นรสชาติยังไงเนาะ ก็เหมือนเยลลี่ปกติทั่วไปแหละ
Okay.
เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวคลิปยาว <laughs> นี่แล้วก็มีนี้ขนมหิน อันนี้หาซื้อทั่วไปในร้านเซเว่นได้เลย เพราะว่าซันกะเคยเห็นอยู่เคยกินอยู่จำได้ ก็เชื่อว่าหลายคนที่ดูน่าจะเคยกินแล้วก็รู้จักกันอยู่นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ สีสันสีสันแล้วก็เป็น อุ้ยร่วงหนึ่งอัน นี่ สีสันแล้วก็เป็นคล้ายๆหินเนาะ นี่จะให้ดูขนมหินก็จะเป็นช็อกโกแลตด้านในนี่แหละค่ะ ซันกะคิดว่าอันนี้น่าจะยังไม่ใช่ขนมที่แปลกใหม่สำหรับใครหลายคนนะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านตาอยู่แล้วแหละไอ้ขนมอันเนี้ยอันต่อมา นี่ อะไรล่ะเนี่ย อุ้ย อันนี้ก็เป็นเยลลี่เฉยๆนะทุกคน เป็นเยลลี่ที่เหมือนกับปีโป้ แต่ว่าไม่ได้รสชาติเหมือนปีโป้ ถามว่าเหมือนไหมก็รสชาติคล้ายๆแต่ไม่ได้หวานเท่าปีโป้นะ อันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ เป็นขนม อันนี้ซันกะเคยกิน มันเป็นขนมลูกอมที่คล้ายๆกับวิตามินในร้านขายยา แต่ว่าไม่ใช่วิตามินแบบนั้นนะ มันเป็นแบบรสโคลารสโค้ก เป็นคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ นี่เดี๋ยวแกะให้ดู นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ รสชาติก็ โค้กโค้กโคลาโคลาเนี่ยแหละ มาดูอันต่อไปดีกว่า เชื่อว่าหลังจากนี้ทุกคนน่าจะเริ่มไม่ค่อยคุ้นกันแล้วแหละ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนละกัน เป็น ลูกเตาคล้ายๆกับน้ำเต้าปูปลาเลย ใช่ไหมถูกไหมล่ะ นี่แบบนี้แล้วก็จะมีรูปสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้ซันกะเคยเห็นแถวบ้านขายบ่อยมาก ขายเยอะมากแต่ว่าไม่เคยซื้อมากินสักทีเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาลองชิมให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง นี่มีอันเดียวอยู่ข้างใน เป็นแบบนี้ เป็นเม็ดกลมๆสีส้ม บรรยายรสชาติไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนถั่ว แต่ไม่ใช่ เป็นลูกอมรสถั่วเหรอ ถามว่าอร่อยไหมรสชาติก็โอเค แต่สำหรับซันกะว่ามันก็ไม่ได้อร่อยอ่ะ แต่รสชาติมันก็โอเคกินได้นะ
Okay.
อันต่อมา นี่ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เมื่อก่อนก็แถวบ้านก็เคยเห็นขายอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เหมือนกับก้อนหินเลยหรือไข่ไดโนเสาร์ไข่อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นสีขาวๆอ่ะ แล้วก็มีจุดๆๆด้วย อ่ะแข็งมาก อร่อย เหมือนลูกอมรสส้ม feel ประมาณนั้นทุกคน อันต่อไป หน้าตาคล้ายๆประทัดเลย รสชาติเหมือนมะขามทุกคน เป็นแผ่นบางๆเม็ดแบบนี้ อร่อยอร่อยโอเคโอเค อันต่อมา นี่ค่ะ โอ้ติดมาเป็นแพรเลย นี่นะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวโอเค เปรี้ยวอยู่ เหมือนกันที่อยู่ในเซเว่นเลยที่ซันกาเคยกิน เปรี้ยวมาก อันต่อมาสองอันสุดท้ายนะคะ ช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย หรือเป็นลูกอมอีกแล้ว ส่วนใหญ่มันจะเป็นขนมเม็ดๆหมดเลยเนาะ กล่องเริ่มเทิมข้างในมีอยู่แค่นี้ อันนี้คือเม็ดช็อกโกแลตคล้ายๆกับพวก choc chip แบบทุกคน คล้ายๆกับพวกที่แบบแต่งขนมโรยหน้าโน่นนี่นั่นน่ะ
ยังมีกล่องสุ่มอีกกล่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้แกะ แต่ว่านะถ้าเอามาแกะตอนนี้เนี่ยข้าก็กลัวว่าคลิปมันจะยาวยืดเยื้อจนน่าเบื่อมากเกินไป เพราะงั้นก็เดี๋ยวข้าจะมาต่อ EP 2 ในวันพรุ่งนี้ บอกเลยนะว่าอีกกล่องเนี่ยเป็นของที่ทุกคนน่าจะไม่คุ้นกันเยอะแน่นอน แปลกใหม่ยิ่งกว่าเดิม ยังไงก็ติดตามรอรับชมพรุ่งนี้ได้เลยนะ บ๊ายบาย
เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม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  ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามาทำให้ในหัวใจ ใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอ